สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวงานเที่ยวญี่ปุ่นด้วยตัวเองครั้งที่ สิบสี่ นะคะ งานนี้จัดที่ Royal Paragon Hall ชั้น ห้า นะคะ จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคมค่ะ โซนแรกนะคะก็จะเป็นบูธของสายการบินต่างๆค่ะ อันนี้เป็นของ Air Asia มี Peach Air คิวยาวมากเลยอะมีโปรโมชั่น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ บูธนี้เป็นของ Japan Airlines นะคะ มีโปรโมชั่นเยอะเหมือนกัน ยิ่งถ้าเกิดว่าจองร่วมกับโรงแรมไหมนะคะ เราก็อยากจองเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้เป็นบูธของ Vietjet ค่ะ ตรงนี้มีบอกตารางเวลาของซากุระด้วยนะคะ เผื่อว่าใครอยากจะจองไปดูช่วงซากุระนะ น่าไปมากๆเลยค่ะ เมืองต่างๆ เรามาดูกันนะคะว่าจองแล้วตั๋วจะราคาเป็นเท่าไหร่
วันที่หกไหม
ได้ได้ค่ะหนึ่งถึงหกเนาะโอเค
งั้นเอาหนึ่งถึงหกนะคะ ยังหนาวอยู่เลยนะ ชอบหนาวไหม
สบายสบายได้หมดทุกทุกหน้า
โอเคได้ มีกี่ท่านเอ่ย
หนึ่งค่ะไปหนึ่งคน
ไปหนึ่งคนนะคะ
ค่ะอันนี้คืออ่าถ้าจองเองในเว็บ Japan Airlines ก็ราคาเดียวกันปะคะหรือว่าต้องจองในงาน
อืม คน มันจะเป็นอันนี้จะเป็น Japan แล้ว Vacation เหมือนกับว่าจะเป็นเซตของของไอ้นี่อีกทีถ้าเป็น
ค่ะค่ะ
Japan Airlines ก็จะเป็นราคาตั๋วเครื่องบินอย่างเดียว
อ๋อแต่นี้คือสามารถจองที่บ้านได้ด้วยปะคะหรือว่าถ้า
ได้ค่ะแต่เออเดี๋ยวกันนะ
หรือว่าที่นี่จะมีลดพิเศษอะไรหรือเปล่า
จริงๆถ้าถ้าจองสองคนขึ้นไปจะได้ลดอีกคนละพันสอง
เอาหนึ่งคนก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าอีกคนหนึ่งยังไม่ชัวร์
อ่า อ๋อโอเค ถ้าสมมุติว่าอีกเองใส่โค้ดตรงนี้ไปก็จะได้ลดเหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเคก็เหมือนจองที่นี่เนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะได้กลับไปดูที่บ้าน
อันนี้ราคารวมด้วยตั้งแต่วันที่เจ็ดจนถึงวันที่สิบหกค่ะ
เจ็ด เจ็ดถึงสิบหก
ขอดูหน่อยนะ
มีนาอันนี้คือรวมโรงแรมแล้วด้วยปะคะ
ใช่รวมโรงแรมทุกคืนค่ะอ่าก็จะเป็นหนึ่งคืนสองคืนสามคืนสี่คืนห้าคืนหกคืนเจ็ดทำไมนานจัง <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเจ็ดถึงสิบหกใช่ปะ
เจ็ดใช
หนึ่งส่องสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ในเจ็ดถึงสิบหก โอเคแล้วสามหมื่นหกนั้นคือรวม
ถือว่าถูกนะ อันนี้สามหมื่นหกคือต่อคน
ต่อคนอ๋อโอเคมัน
อืมอันถ้ารวมที่พักก็จะเป็นเจ็ดหมื่นสามสองคน
โทษนะคะขอกดเป็นหนึ่งคนได้ไหมอะ
ได้
เผื่อเผื่ออีกคนหนึ่งเขาไม่ได้ไม่ได้ไป
เผื่อเนาะเผื่อไปคนเดียว
ใช่ใช่ว่ามันเท่าไหร่ไปคนเดียว
ก็จะเสียค่าโรงแรมเต็ม
เยอะหน่อยโอเค
ๆอ่าตัวเลขมีลุ้นแล้ว
แล้วโรงแรม โรงแรมเราจะทราบได้ไงว่าเราไปที่ไหนใช่
ว่าที่ไหนใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเลือกตัวตัวเครื่องบินไปก่อน
อ๋อก็ถูกอยู่ดีสามใช่ปะคะสามหมื่นห้า
ลองไหม ใช่ อันนี้รวมที่พักลองดู
จัดไปจัดไปจัดไป แต่วันนี้ก็คือจองในนี้ได้เนาะเดี๋ยวจำจำไว้ก่อนเดี๋ยวกดตามที่บ้านจะไม่รบกวนคนข้างหลัง
ได้ ได้ ก็จะมีโรงแรมให้เลือกเนี่ย แต่ทีเนี้ยในตัว contact ของโรงแรมอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
มันก็จะไม่ได้มีทุกโรงแรมเหมือนเหมือนเว็บอื่นเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็จะเป็นตัวที่เขา contact กับทาง Japan Airlines โดยตรง
โอเคโอเค
แล้วก็
ได้ได้
เนาะก็จะเลือกได้ตามเนี้ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าอันเนี้ยเป็นราคาเริ่มต้นที่เขาแสดงให้เราเห็น
อ่าฮะอ่าฮะ
ว่าถ้าเราเลือกโรงแรมนี้ก็จะอ่ะจ่ายอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะ แต่ถ้าเพิ่มขึ้นก็จะเป็นเพิ่มขึ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ โอเค
แต่เก้าวัน
อุ้ยถูก
ถูกนะ
อันนี้ถูกถูกมากถูกสุดๆถูกถูกสุดยอด
ใช่ไหม ถูกแบบงงเลยเอองง
ถูกงงเลยอะถูกแบบอยากจะกดเลยอะ
ใช่กดได้เลยนะเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่แต่ว่าถ้าถ้าไปกดกดที่บ้านก็คือทำได้เนาะ
เก้าวันเลยนะ ทำได้ทำได้
ค่ะ แค่มางานญี่ปุ่นก็ดีใจว่าจะได้ไปญี่ปุ่นแล้วอ่ะ
น้อยลงไหม
ภายในงานนะคะ ก็จะมีบูธเยอะแยะมากเลย
ไปอะอยากไปสกีอะ โฮชิโนะรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทยี่ห้อนี้ดีนะคะ
มีอะไรน่ารักน่ารักน่าสนุกเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ นากาโน่ Snow Monkey Town นิกาตะ นี่เป็น Snow Monster ที่ยามากาตะ โฮชิโนะรีสอร์ทนี่เราเคยไปที่อาโอโมรินะคะ น่ารัก มีการแสดงบนเวทีด้วย วากายาม่าอันนี้ก็น่าไปนะคะ วัดอันนี้ที่ภูเขาสวยมากเลยอะ มาดู map กันนะคะ ดูมีอะไรน่าสนใจหลายอย่างมากๆเลยเนาะ นี่เมืองนี้ก็น่าไปจังหวัดกิฟุค่ะ จังหวัดโทโทริก็น่าสนใจนะคะ อยู่ไม่ไกลจากโอซาก้าเลยนะ ถ้าเกิดว่าไปหน้าร้อนอะไรเงี้ย มีให้ขี่อูฐที่ทะเลทรายด้วยนะคะ น่าสนุกมากเลยอะ ถ้าเกิดว่าไปหน้าหนาวนะคะ เขาจะ
น่ารักจังเลย
แนะนำให้ไป
แล้วก็
เมืองที่มีตัวคินทาโร่นะคะดูน่ารักมากๆเลยค่ะ
เมื่อกี้ไคเทออนเซ็นจะเป็นแบบนี้
ว้าว ดูดีมาก
ใช่ ก็คือจะเป็นเอ่อเดียวกันข้างๆทะเลก็คือจะเห็นวิวมันมีหลายเจ้าเหมือนกันแต่ว่าวิวทะเลเดียวกันนี่เป็น
ๆสวยอ่ะ ว้าว สวย
ทุกบูธของทุกเมืองนะคะ ก็จะมีโบรชัวร์แล้วก็มีคนอธิบายให้เราฟังนะคะ ว่าเมืองต่างๆมีอะไรน่าสนใจบ้าง ทุกคนดูแบบตั้งใจอธิบายมากเลย รู้สึกดีมากเลย นี่เป็นของคุมาโมโตะนะคะ มีน้องคุมงมาด้วยน่ารักมากๆเลย อันนี้เป็นซุ้มของโกเบนะคะ โกเบก็น่าสนุกนะคะ เราเคยเรียนภาษาที่โกเบอยู่พักหนึ่งนะคะ มีสถานที่น่ารักน่าสนใจหลายแห่งเหมือนกัน
ถึงฮิเมจิแล้วก็ตอนขากลับอะค่ะค่อยแวะที่โกเบฮิเมจิกับโกเบห่างกันแค่ประมาณสิบถึงห้านาทีเท่านั้นค่ะ ก็พอไปโชว์ปราสาทตอนเช้าเสร็จก็มาแวะโกเบ ที่โกเบสถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีเยอะมากจะอยู่ตรงตัวเมืองเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาในตัวเมือง
น้องจะไปเที่ยวคันไซกันเดือนหน้านะคะ ก็เลยมาดูพวกพาส แล้วก็อาจจะเป็นพวกตั๋วของ Universal อะไรประมาณนี้นะคะ นี่เป็นราคาค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นบูธของบริษัททัวร์ต่างๆ อันนี้เป็นบูธของคุมาโมโตะนะคะ มีรูปวันพีซด้วย ชอบน้องคุมงมากเลย น้องคุมงน่ารักมากเลยอะ ดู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 ท่า น่ารักมาก อันนี้เป็นครูซนะคะ ครูซญี่ปุ่น น่าสนุกเหมือนกันนะ อันนี้กิจกรรมต่างๆ ดำน้ำ ปีนเขา ด้านนี้ก็จะเป็นบูธของบริษัททัวร์ต่างๆนะคะ ก็จะมีซื้อทริป จอยทริป จัดทริปส่วนตัว หรือว่าซื้อพาสต่างๆนะคะ ในงานก็จะมีแจกโบรชัวร์อะไรดีๆเยอะมากเลย นี่เอากลับบ้านมานอนดู นอนฟิน นอนจินตนาการนะคะ ว่าทริปหน้าเราจะไปไหนดี มันน่าไป น่าไปทั้งนั้นเลยอะ ชิบะก็ดูน่าไปนะคะ อยู่ไม่ไกลจากโตเกียวด้วย ดูมีกิจกรรมอะไร น่ารักน่ารักน่าทำเยอะดีนะคะ โทโทริก็ดูน่าไปนะคะ น่าสนุกดีมีการ์ตูนอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะสำหรับงานนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบญี่ปุ่นอยากไปญี่ปุ่นนะคะ ห้ามพลาดเลย อันนี้เป็นเกี่ยวกับรถไฟค่ะ คันนี้น่ารักมากเลยอะเป็นชินคังเซ็นคิตตี้ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ ห้ามพลาดเลยนะงานนี้